น่าจะสัก3 เดือน
ก็ประมาณ3 เดือนกว่า
ค่ะ
ถึงไหมครับ
อืม
ก็คิดถึง
นะฮะต้องถามเลยเพราะว่าได้ข่าวมาว่าคุณแม่เนี่ยสนับสนุนน้องมุกเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการมาทำตามความฝัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าความฝันน้องมุกมี2อย่างนี่ก็คือเป็น
ค่ะ
พยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็รวมไปถึงอยากเป็นนักร้องด้วยแต่ตอนนี้น้องมุกเลือกมาทางนักร้องก่อนคุณแม่คิดยังไงฮะสนับสนุนยังไงเอ่ย
พยาบาลค่ะ อืม
ก็ ให้เขาทำตามความฝันของเขาก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องเรียนก็ไม่ทิ้งค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเรียนอีกเหมือนเดิม
อืมค่ะก็คือตอนนี้ก็ใช้เวลาเรียนรู้อยู่ในบ้านออกมาก็คือกลับไปเรียนพยาบาลต่อใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็มีความคิดว่าน้องมุกเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนคะ
ก็จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาก็น่าจะ
ค่ะ
ก็โอเคแต่ว่า พูดถึงว่าเรียนก็ไม่มากนักแต่ว่า
ค่ะ
ที่นี่ถือว่าได้โอกาสดีที่สุดแล้วค่ะ
อืมนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องมุกด้วยละกันนะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับสู้ๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะสู้ๆนะคะวันนี้
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
มากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณ
ซึ่ง
ค่ะ
แม่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ต้องบอก